นี่ครับมาแล้วครับลงสนามเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ
สโมสร หมายเลข3 สุด
ทางด้านของนครราชสีมานะครับ ดูสุพรีมก่อนละกันครับสุพรีมกำลังแนะนำตัวนักกีฬาอยู่พอดีครับสุทัศตาเชื้อผู้หลิมครับปลื้มจิตถินขาว พรพิมลกันบาง
บัวลีเจริญศรี
แล้วก็หมายเลข9ครับบัวลีเจริญศรี
หมายเลข15วรรณพรพิษพรหม
ก็แต่ละคนนี้ก็ถือไม่ธรรมดาครับเซตเตอร์ครับวรรณพรพิษพรหม
แป้นน้อย
ลิโบโรปีนุชแป้นน้อย
ที่พงษ์แก่นแก้ว
ก็ถือว่า ก็ใช้ได้นะครับแต่ว่าถ้าความหนักหรืออะไรเงี้ยต้อง ยอมรับว่าอาจจะเป็นรองนครราชสีมานิดนึงครับในหลายๆคนแต่โดยส่วนตัวพรพิมลกันบางเองก็ดีเนี่ยพรพิษพรหมเองก็ดีเนี่ยไม่แพ้คู่แข่งเท่าไหร่ครับ ยุพาภูคลองพลอยกับออนอุมาสิทธิรักษ์นะครับ เพิ่งไปเล่นไฟฟ้าด้วยกันมาครับในถ้วยก่อรายการนี้ออนุมาจะช่วยขอนแก่นมันพรุ่งนี้ เอาครับการแข่งขันคู่เอกประจำวันนี้กำลังจะเริ่มต้นขึ้นครับ ปลื้มจิตถินขาวและวิลาวันอภิญญาพงศ์ครับจะมีคนเดียวนะที่ผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศอีกคนหนึ่งตกรอบฮะ ปิยนุชแป้นน้อยครับ ตัวรับอิสระของทางด้านสุพรีม เกมเริ่มต้นขึ้นแล้วครับสุพรีมเป็นฝ่ายเสิร์ฟก่อน แต้มแรกหยอดกลับมายังดักไว้ได้ครับ วรรณพรยกข้ามฟากมาเอ้าตีผิดครับบัวลี พลาดไปจังหวะนี้พลาดเอง 1-0 ครับ นครราชสีมาขึ้นนำจรัสพรบรรดาศักดิ์ครับเสิร์ฟน้องเดีย เปลี่ยนนุชรับบอลแรกมาดีครับขึ้นมากลางตะข่ายหยอดเบาๆลูกนี้ยังดักไว้ได้ สวนกลับคืนมาติดปียนุชแป้นน้อยวรรณพรยกหัวเสาอีกครั้งหนึ่งบัวลีตีลูกนี้ยังติดวนิดา ขึ้นกลางตะข่ายวิลาวันตีฉลับบล็อกบอล3แก้ไขไปก่อนนะ วิลาวันอีกทีหนึ่งไม่พลาดครับตบอัดลงไปหน้าตำแหน่งเสิร์ฟครับ ดูอีกครั้งครับ2จังหวะต่อเนื่องของวิลาวันอภิญญาพงศ์นะ ชลพรบรรดาศักดิ์เสิร์ฟ พอพิมลกันบางยกไปหัวเสาหยอดข้ามมาดักไว้ได้ครับแล้วปัดเร็วทันทีนี่ครับลงไปเลยครับกรวิภาอภิญญาพงศ์ 3-0 ครับนำห่างแล้วนครราชสีมา จรัสพรเสิร์ฟต่อครับ แล้วบอลแก้ไขของสุพรีมลูกนี้บิดแรงไปหรือเปล่าครับแต่ผู้ตัดสินบอกว่าเป็นแต้มของสุพรีมนะครับชี้ว่าบอลลงครับ ไล่มาครับ1-3 สุพรีมเสิร์ฟ บอลแรกล้นครับซ้ำทันทีแล้วอ้าว ใจร้อนไปหน่อยครับจังหวะนี้สุทัศตาเชื้อบุหลิมครับขึ้นซ้ำบอลล้นเนี่ยแต่ว่าซ้ำไปโดนบล็อกครับ กลายเป็นเสียแต้มไปเองนะ4-1ครับ กรวิกาลงมาเสิร์ฟ บอลแรกรับไม่ดีเท่าไหร่ครับต้องแก้ไขพรพิมลกันบางอาจจากหัวเสานี่ครับ นี่คือทีเด็ดของพรพิมลกันบางครับ ตีบอลแรงมีน้ำหนักนะฮะ แต่เสียอย่างเดียวบางทีแกจะเล่นลูกพลิกแพลงไม่ค่อยเป็นนะครับจะอัดอย่างเดียว เสิร์ฟครับทางด้านของน้ำผึ้ง น้ำผึ้งดักไว้ได้ครับวรรณพรยกไปหัวเสาพรพิมลกันบางขึ้นลูกนี้อีกครั้งหนึ่งครับ ลูกนี้ตีเหมือนโดนไม่ดีครับตีบิดนิดๆครับแต่ว่าวิถีของบอลนี่มันฉีกออกข้างไปทำให้ตัวรองของโคราชเนี่ยรับไม่ทัน แล้วมาแล้วครับนิ่งหน่องปลื้มจิตถิ่นขาวครับลงมาประจำการแดนหน้าคงได้เห็นบอลสั้นของแกเร็วๆนี้ครับ น้ำผึ้งเสิร์ฟ ไหลหลังมีเหมือนกันครับแต่ว่าโดนบล็อกแม่ ทักทายใส่สุพรีมก่อนเลยครับด้วยลูกเก่งของปลื้มจิตครับทางนั้นโคราช แต่ว่าลูกนี้ทำได้ไม่ดีพอครับหัตถยาบำรุงสุข เสิร์ฟครับทางด้านสุพรีมอ้าวแล้วบอล3ต้องฟรีกลับไปถ้าสวยลูกนี้ได้เห็นบอลสั้นแน่ครับนี่ฮะเบาๆครับปลื้มจิตถิ่นขาวขึ้นแตะด้วยปลายนิ้วลงไปครับ ขึ้นนำแล้วฮะทางด้านของสุพรีม-นครศรี 5-4ครับ น้ำผึ้ง บอลแรกกระแทกมาลูกนี้หัวเสาวิลาวัน ก็ค่อนข้างจะใกล้เคียงกันดีทีเดียวครับสำหรับเกมรุกและที่เด็ดที่ขาดของทั้งสองทีม 6-4 ครับแต้มนี้น้ำผึ้งเสิร์ฟ บอลแรกไม่เข้าครับ กรวิกายกไปหัวเสาปิยมาศขึ้นตีโดนบล็อกครับแต่ว่ามันหลุดออกข้างไป ไล่มาเป็น5-6ครับทางด้านของโคราช ปิยมาศค่อยจะโป๊ะหรือว่านามสกุลใหม่ตันวิวัฒน์นะครับ5-6ครับวิลาวันลงมาเสิร์ฟ บอลแรกดึงห่างไปนิดนึงครับวรรณพรยกไปหัวเสาพรพิมลกันบางเคาะด้วยสันมือยังติดบล็อก เปลี่ยนฝั่งบ้างสุทัศตาลูกนี้แม่ บอลมันลึกครับพยายาม เงื้อมือซ้ายขึ้นมาเล่นครับแต่ว่าตีไม่พ้น6 เท่ากัน เกมคู่นี้ดูแล้วน่าสูสีครับ วิลาวันอีกครั้งหนึ่ง โอ้โหปิยนุชรับบอลแรกไม่ดีครับต้องฟรีบอลกลับไปครับสุพรีมวิลาวันก่อนวิกายกไปหัวเสาขึ้นตีลูกนี้แรงครับ แม่กดไม่ลงครับ ตีออกไปเองครับสุพรีมขึ้นนำ7-6วนิดาโคตรเรือง อดีตผู้เล่นวอลเลย์บอลชายหาดระดับแนวหน้าของเมืองไทยคนหนึ่งนะครับในระดับเยาวชน พรพิมลเสิร์ฟ ไหลหลังลูกนี้แม่เข้าใต้บอลครับ หัตถยาบำรุงสุขอีกแล้วพลาดครับ แล้วเป็นเวลานอกทางเทคนิคสุพรีมหนีออกไปก่อนครับ8-6 คะแนน กลับมาเล่นกันต่อครับ8-6 ครับสุพรีมนำอยู่2คะแนน พรพิมลกันบางเสิร์ฟ บอลแรกห่างครับกรวิกาวิ่งไปเซตยกไปหัวเสาก็ยังห่างครับนี่ตีโดนบล็อกเลยครับแต่ว่า ยังทำได้ดีครับวนิดาลูกนี้ตีอัดบล็อกออกข้างไป7-8 ครับยังหนีกันไม่พ้นครับคู่นี้ บอลแรกไม่ดีครับเปียนุชต้องยกมาก่อนหัวเสาสุทธตาตีวางครับลูกนี้แม่แต่น่าจะวางแม่นครับ นี่ครับลงครับ9-7ถือว่าแก้ไขได้ดีครับ นำอยู่2แต้มครับสุพรีม ยกไปหัวเสาวนิดาอีกครั้งหนึ่งไม่พ้นเปียนุชครับ สุรตาตีลูกนี้ยังไม่ได้เหมือนกัน โดนสวนกลับมาบอลฉลับออกไปครับ ตามมาเป็น8-9ครับทางด้านนครราชสีมา ไหลหลังปลื้มจิตขึ้นแม่ยังไม่ถนัดครับโดนบล็อกนิดนึง แต่ว่าตามบล็อกคืนได้เหมือนกันครับปลื้มจิตแล้วเล่นเร็วจังหวะนี้ ปลื้มจิตหยอดแม่บอลมันสูงไหมครับตีไม่ได้ลูกนี้ อีกครั้งหนึ่งยกหัวเสาล้นครับต้องปั๊มแย่งกัน ต้องแก้ไขแล้วครับจากด้านของโคราช ปลื้มจิตขึ้นอีกทีอัดลงไปมาแล้วครับ ปลื้มจิตถินขาวทำคะแนนได้แฟนๆก็เฮฮากันใหญ่10-8ครับสุพรีมขึ้นนำ2แต้ม ปลื้มจิตครับเสิร์ฟ บอลแรกรับมาดีครับกวิกาให้สั้นบ้างเหมือนกันตีอัดบล็อกออกไปครับจรัสพรบรรดาศักดิ์9-10 วิลวันหมุนขึ้นหน้ามาครับ วนิดาเสิร์ฟ แม่เสิร์ฟมุดด้วยครับ ลงมารับไม่ทันนะ พรพิมลกันบาง อีกจุดหนึ่งที่พรพิมลไม่ถนัดก็คือบอลเสิร์ฟนะครับ หลายๆครั้งมักจะเสียแต้มกับการรับบอลแรกของแกเนี่ย คู่แข่งพยายามจี้ใส่ครับเพื่อนต้องช่วยนะเนี่ย บอลสาวมาเดินข้ามกลับมา หัวเสาวิรวันขึ้นตีใส่ปลื้มจิตเลยครับโอ้โห งัดไม่ขึ้นครับ10 เท่ากัน ขออภัยครับนครราชสีมาขึ้นนำเป็น11-10นะ แดนหลังเดี๋ยวยังไงแล้วคงต้องขยับบีบไปช่วยพรพิมลนะครับไม่งั้นน่าจะโดนจี้ คราวนี้รับได้ดีครับขึ้นตีหัวเสายังโดนบล็อกครับบัวลี แดนหลังประคองมาครับวนิดา ติดบล็อกแล้วซ้ำแย่งกันอยู่แม่โคราช ไปพลาดเองครับ วิลาวันช่วยไม่ทัน11-11ครับ สาวสุพรีมเสิร์ฟครับทางด้านของวรรณพรพิพรม ตียืดออกไปเองครับโคราช 12-11 ปีมาพยายามจะฟ้องว่าทัชหรือเปล่า แต่ผู้ตัดสินก็ไม่ได้ว่าอะไรนะครับให้เป็นแต้มของสุพรีม กัปตันทีมเสิร์ฟครับวรรณพร แม่เสิร์ฟมุดเหมือนกันครับ ส่วนใหญ่แล้วมือเส้นของแต่ละทีมนี่มักจะเป็นคนที่เสิร์ฟได้ค่อนข้างดีครับ ลูกนี้ลงไปรับไม่ทันครับทางด้านของวรังคณาเงื่อนตะคุ วรรณพรอีกครั้งหนึ่ง ปิยมาศรับบอลแรกมาดีครับก่อนวิกายกไปหัวเสาตีลูกนี้เหนือบล็อกครับวิลาวันอภิญญาพงศ์ ขยับตามมาเป็น 12-13 จรัสพรบรรดาศักดิ์ครับเสิร์ฟ ลูกนี้หัวเสาขึ้นแม่ ทำได้ดีครับบัวลี ต้องชมจังหวะให้บอลของวรรณพรนะครับ โดดเซตนะครับทำให้ตัวถึงลูกเร็วขึ้นมา จังหวะก็เลยทำได้เร็วขึ้นด้วยในการขึ้นตบ บัวลีครับเสิร์ฟ บอลแรก ไม่ดีเท่าไหร่ครับบอลสามนี่ห่างครับต้องแก้ไขแต่แม่ จังหวะแก้ไขนี่เนียนมากครับสำหรับวิลาวันอภิญญาพงศ์ หยอดข้ามลงไป 13-14 แต้มเดียวครับระยะห่าง ก่อนวิกาเสิร์ฟ หัวเสาขึ้นลูกนี้แม่ ตีฉีกออกไปนิดนึงครับบิดมากไปหน่อย หลุดออกไปเองครับทางด้านของสุทัศตาเชื้อบูหลิม เสมอแล้วครับ ปีนุชรับบอลแรกล้นครับโดนซ้ำลงไปง่ายๆนั่นแหละ วิลาวันอภิญญาพงศ์ครับ 15-14 ก็ยังไม่ถึงว่าได้เปรียบเสียเปรียบกันมากครับแต้มเดียว บอลแรกรับมาลูกนี้ ขึ้นไม่ทันครับสุทัศตาอ้าว แล้วทุกคนลงมาหมดนะไม่มีใครซ้อนไปเล่นจังหวะ2ครับต่างคนต่างลง15เท่ากัน ปลื้มจิตลงมาแล้วเหมือนกันนะครับในแดนหน้า น้ำพึ่งคำอาจครับเสิร์ฟ บอลแรกไม่ดีครับวรังคณาเงื่อนตะคูลูกนี้ลงไปช้าครับ 16-15 ครับเป็นเวลานอกทางเทคนิคครั้งที่2ของเซตแรก กลับไปชมกันต่อครับตอนนี้สุพรีมนำอยู่ 16-15 เนี่ย ก็พยายามแก้เกมกันเต็มที่ครับทั้งสองทีม นี่เป็นบรรดาแฟนคลับของสุพรีมครับนครศรีธรรมราช ก็มาร่วมเชียร์กันสนุกสนานนะครับ กลับมาลุ้นกันต่อครับ น้ำพึ่งคำอาจวรังคณาคานิรับดีครับยกหัวสาววิลาวันหยอดเบาๆแม่ พยายามสไลด์มาลองแล้วนะครับแต่ว่าปลื้มจิตเนี่ยหันไปเอื้อมเล่นบอลครับเลยทำให้ตัวสุดท้ายที่พยายามจะรองบอลเนี่ยเสียจังหวะไปนิดหนึ่ง บอลแรกรับมาดีครับวรรณพรให้สั้นลูกนี้ขึ้นตีฉลับบล็อกลงไป ก็วันนี้ถือว่าทำได้ดีครับทางด้านของพรพิมลกันบาง
สโมสรวอลเลย์บอลสุพรีม-นครศรีขอเปลี่ยนตัว
ฉลับ
หมายเลข 7
ทางด้านวนิดาครับลงไป
หมายเลข20
เอาพรพิมลกันบางออกครับแล้วเอาทางด้านของดาวรุ่งหมายเลข20ลงมาพัชรพรสิทธิศาสตร์ครับขวัญใจแฟนวอลเลย์บอลชาวไทยอีกคนนึงครับคนนี้ คนนี้นี่ก็ ตบหนักไม่ใช่เล่นเหมือนกันนะพัชรพร ดูแต้มนี้ครับตีฉลับบล็อกโบลีเก็บไว้แต่โอ้ย แม่ยังทันครับเก่งครับ ฟรีบอลกลับไป วิลาวันก่อนวิกายกหัวสาววนิดาขึ้นตีดักไว้ได้ครับ หลวนกลับมาแล้วแม่เสียจังหวะไปเองครับ ยังไม่ได้บุกครับแต้มนี้สุพรีมรับอีกครั้งหนึ่ง หัวเสาวนิดาหยอดติดปิยนุช แล้วปลื้มจิตขึ้นซัดเป็นแต้มเลยครับแม่ แต้มนี้แรรี่กันสนุกครับแล้วก็เป็นการบุก ครั้งแรกๆของสุพรีมครับส่วนใหญ่เนี่ยบอลมันไม่ได้บุกครับเมื่อสักครู่มันไม่เข้าเท่าไหร่
สโมสรวอลเลย์บอลนครราช
เปลี่ยนตัวผู้เล่นครับน้องแป้งมาแล้วครับวนิชยาหลวงทองหลางครับลงมาแทนทางด้านของวนิดาโคตรเรือง พัชรพรเสิร์ฟต่อครับวรังคณารับบอลแรกมาดีเปียมาศขึ้นอาจลูกนี้ยังเหนียวแน่น ฟรีบอลกลับไปครับบอล3ปิยนุชวิลาวันก่อนวิกายกหัวเสาอีกทีหนึ่งวนิชยาตีไปโดนบล็อกครับ วรรณพรยกกลับมาสุรตาฟาดไปแล้ววรังคณารับแม่ รับไม่ดีครับทันแต่มันไม่มีมุมแล้วลูกนี้ 19-16 ครับ ต้องเรียกเวลานอกแก้เกมครับทางด้านของนครราชสีมาครับอยู่ไม่ไหวอะ
เครื่องปรับอากาศ Mitsubishi Electric Mr. Slim Mitsubishi Electric.
ชมเกมกันต่อครับ 19-16 พัชรพรสิทธิศาสตร์ครับแม่กลายเป็นตัวที่เด็ดลงมาครับ เสิร์ฟได้แล้วยังเก็บบอลตบได้หลายลูกด้วยครับแต่มิสตีติดบล็อกอีกครับ ปิยมาศครับ 20-16 พัชรพรอีกครั้งครับโอ้โหเสิร์ฟดีจริงๆแม่ ชมนิดนึงเสิร์ฟพลาดเลย ก็ว่ากันใหม่ครับ 17-20 หัตถยาบำรุงสุขครับเสิร์ฟ ปีนุรับบอลแรกมาสวยหัวเสาขึ้นหย่อสุทัศตาแม่ เป็นจลัดพรแล้วไปคว้าไว้จากจังหวะบล็อกครับแล้วก็เล่นต่อไม่ได้ นี่ครับวรรณพรพิษพรหมครับ สุพรีมนี่ความจริงนี่ก็มีตัวเซตหลายคนนะศศิธรพิมพานี่ก็อยู่สุพรีมนะตัวเซตทีมชาติไทยชุดเล็ก เอาครับไล่ขึ้นมาจากบอลสั้นของจรัสพรบรรดาศักดิ์ครับ ขึ้นเร็วทำเร็วครับไม่ต้องตีแรงก็ได้ครับเกมรับคู่ต่อสู้ยังไม่พร้อมเหมือนกันฮะ เสิร์ฟแต้มอ้าว ไปสองจิตสองใจครับพัชรพรครับว่าจะ under หรือว่าจะยืนเซตบอลเสิร์ฟดีครับเมื่อสักครู่ 19-21 ครับถ้าโดนแต้มนี้ไปอีกแต้มสงสัยต้องเรียกเวลานอกเหมือนกันครับสุพรีม ปิยมาศเสิร์ฟเปียนุรับบอลแรกมาดีขึ้นเร็วทันทีครับปลื้มจิตถินขาว ต้องยอมครับ
สโมสรวอลเลย์บอล
เปลี่ยนตัวผู้เล่นอีกหนึ่งคนครับทางด้านของโคราชนะครับนิพาพรแม่สอนลาครับลงมาหมายเลข4 22-19 ครับ คู่นี้นี่ไม่แปลกนะถ้าจะแข่งกันมากกว่า3เซต บอลแรกสวยลูกนี้ขึ้นสั้นตียังโดนบล็อกเก็บไว้ได้ก่อนวิกาย้ำแดนหลังวิรวันใส่ไปแม่ปลื้มจิตอีกแล้วครับงัดไม่ขึ้น20-22 ครับ ยังพอเบาใจได้ครับตอนนี้สุพรีมเพราะนำอยู่2แต่ถ้าจี้เหลือแต้มเดียวเมื่อไหร่นี่คงจะออกอาการเหมือนกัน เอาครับ คืนกลางตะข่ายวิรวันใส่เลยทันทียังติดบล็อก ยืนเคาะไปครับวณิชยา ไหลหลังมีเหมือนกันครับลูกนี้ตีฉลับออกไปน้ำพึ่งคำอาจ
สโมสรวอลเลย์บอลสุพรีม
23-20 เปลี่ยนตัวผู้เล่นครับพรพิมลกันบางกลับลงมาแทนพัชรพรสิทธิศาสตร์ ดูแล้วทางด้านอาจารย์นิพนธ์จำแจ้งนี่ยังไว้ใจเกมรุกของพรพิมลมากกว่าพัชรพรนะครับ พัชรพรพิพงษ์เสิร์ฟ หัวเสาวิรวันขึ้นตีลูกนี้ออกไปหรือเปล่าอ้าวบิดออกไปเองครับ โดน set point ซะแล้วครับนครราชสีมา เรียกเวลานอกอีกครั้งครับนครราชสีมา 24-20 เดี๋ยวดูบรรยากาศการแก้เกมกันไปเลยนะในช่วงนี้ มันห่างไปนิดนึงครับในช่วงท้ายแล้วดูเนี่ยดูบรรยากาศในสนามเมื่อสักครู่ครับ นอกจากที่นั่งกันบนอัฒจันทร์แล้วนี่ที่ด้านข้างสนามนี่ก็ยืนกันเนืองแน่นไปหมดนะครับ นี่ครับอาจารย์นิพนธ์จำแจ้งครับอาจารย์หน่องครับจากสุพรีม-นครศรี ปัจจุบันก็เป็นอาจารย์ของบดินทร์นะบดินทร์เดชาสิงหเสนีแต่ว่า
สโมสรวอลเลย์บอลนครราช
ก็หลังๆขึ้นไปเป็นระดับใหญ่หน่อยแล้วครับก็อาจจะเวลาไม่เยอะเหมือนกันครับในการลงมาดูแลลูกทีม
ตัวหมายเลข วนิดาเข้า
ก็จะมีอาจารย์มนตรีสวิทย์เขื่อนขันธ์นี่ดูแลต่อ วนิดาก่อนวิกายกมาวิรวันขึ้นตีลูกนี้ไล่มาครับ 21-24คือตอนนี้วิลาวันอยู่แดนหน้าเนี่ยก็ ไม่แปลกนะถ้าเกิดจะยกให้วิลาวันเกือบทุกแต้มเพราะว่าอาจจะพอไว้ใจได้เนี่ยบอลห่างแล้ว บัวลีแก้ไขมายังดักไว้ได้ วิลาวันอีกทีหนึ่ง หัวเสาครับตีฉลับบล็อกดักกลับมาค่อยๆงัดบอล3วิลาวันยังเอากลับไปได้ครับ แต่หลังปื้มจิตหยอดข้ามมาอ้าวสนุกครับแต้มนี้ แต่โคราชต้องรับอีกครั้งครับ หัวเสาบัวลีขึ้นอัดลงไปเรียบร้อยครับแม่เซฟไม่อยู่จริงๆครับทางนครราชสีมา จบเซตแรกครับสุพรีมเอาชนะนครราชสีมาไปได้ก่อนครับ25-11 คะแนนครับเดี๋ยวไงไปพักเบรกกันสักครู่แล้วมาชมกันต่อในเซตที่2ครับ